อาเล็กรับสวีทโบจนเพื่อนหมั่นไส้แจงเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอม เพราะชอบ skinship สมกับการที่หลายคนยกให้เป็นคู่รักสุดคลั่งรักอีกคู่สำหรับพระเอกหน้าตี๋ อาเล็กธีรเดชและแฟนสาวดีกรีนางเอกสาวหน้าสวย รวยเสียงหัวเราะโบเมลดาที่เผลอแป๊บๆก็คบหาดูใจกันมาเกือบจะสองปีแล้ว ขณะที่ดีกรีความหวานความคลั่งรักก็ไม่มีแผ่ว สวีทกันชนิดที่น้ำตาลยังต้องร้องขอชีวิตสังเกตได้จากซีนมุ้งมิ้งที่ทั้งคู่ ขยันโชว์กอดโชว์หอมลงโซเชียลให้เห็นอยู่บ่อยๆ โดยอาเล็กชี้แจงแบบเขินๆว่าการที่เห็นพวกเราตัวติดกันเกาะแก่ติดกันตลอด เป็นเพราะว่าเราทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างชอบการ skinship บางทีนั่งคุยกันอยู่เฉยๆก็ต้องเอามือมาจับกัน เอามือไปพาดไหล่ไปจับแขนบ้าง เพราะมันรู้สึกอบอุ่น รู้สึกมีความสุขทำให้อารมณ์ดี หายโกรธหายงอนกันได้ถือเป็นโชคดีที่ตัวเองและโบชอบการ skinship เหมือนกัน เลยทำกันปกติไม่ได้สร้างภาพให้ดูรักหวาน และไม่ได้เขินที่จะทำมันถือเป็นเรื่องธรรมชาติของเราทั้งคู่ แต่บางครั้งก็ทำเยอะทำบ่อยจนเพื่อนๆที่รู้จักหลายคนออกปากหมั่นไส้ทั้งคนในและนอกวงการ อาทิเกตวรินทร์ที่ยังโสดอยู่เห็นเรา skinship ทีไรชอบแกล้งบ่นใส่ทุกที แต่เราทั้งคู่ก็ขำๆและไม่ขอลดดีกรีความหวานลง เพราะเราชอบที่จะทำแบบนี้จริงๆ ส่วนที่หลายคนแนะนำให้หาแฟนให้เกตน้องชายคนสนิทอย่างอาเล็ก บอกต้องให้เขาเลือกเอง แต่จริงๆ พี่เกตงานเยอะมาก คงต้องรอดูกันต่อไป เพราะเราก็อยากให้เขามีความรักดีๆ อยากให้เขาเจอคนดีๆครับ